โอ้โห หลอนน่ะ แล้วยิ่งแบบดูมุมมองข้างล่างนะ แบบดูจากข้างล่างขึ้นมา
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
รินเดระจัง
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะว้าวด่าน สเลนเดอร์แมน นั่นเองนะคะ Stop It สเลนเดอร์แมน สอง วันนี้เกสก็มาอยู่กับ rindere chan กับพี่กิตอีกแล้วค่ะ rindere จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
โหดูดิดูใกล้มากดูใกล้มาก
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิพี่กิตทำอะไรอะ
เต้นไงเต้นไง
เฮ้โหเต้นกันใหญ่เลย <laughs> นี่เรารอเวลาใช่
โอปะ
เต้นเต้นรอผีใช่ไหมเนี่ย
ไหมเนี่ย
ใช่เต้นล้อผี ดูดิแขนขาแต่ดูเก๊แขนขาดิ
แล้วใส่ชุดเข้ากับบรรยากาศฝุดๆเลยนะคะ
ใช
เสื้อผ้าขาดหมด่เลยเนี่ย ใช่ป่ะ
โดนฉีกมา
เอ้ย
โอ้ใคร
โอเค
ลินเป็นไร
ไม่บอก
ผมไม่ไม่บอกด้วยอ่ะ
ชัวร์เลย
ไม่เป็นคนนี่แหละ
เฮ้ยนี่ไงอยู่กับลินอยู่กับลิน
ใช่
อยู่กับลินอยู่กับลินอยู่กับลิน
อ๋อเฮ้ยอยู่ด้วยดิ
อยู่ไหน
อยู่
กดกด
เกตอยู่ไหน
ด้วย อยู่เนี่ยอยู่คนเดียวอ่ะ
กด เอฟเปิดไฟไปหาแผ่นหากระดาษหากระดาษเฮ้ยเจอกระดาษแล้ว
วิจริงปะ
อีก เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้พี่กิต
เฮ้ยอยู่ไหนกันเอ้ยเห็นพี่กิตแล้วเห็นพี่กิตแล้ว
แล้วค่อยๆมองค่อยๆมอง เราต้องไปเปิดไฟกัน
ก้มหน้าก้มตาเราตอนนี้ก้มหน้าก้มตานะคะถ้าเกิด
ค่อย
สเลนเดอร์แมน เห็นหน้าเราปุ๊บนี่เราตายเลยเนี่ย
นั่นดิน่ากลัว นั่นไงตรงไฟสีแดงๆทางขวานะคืออะไร
เออมองกำแพง
ปรากฏว่า สเลนเดอร์แมน ดักอยู่ซวยเลย
อ๋อ
มองกำแพงด้วยฮะว่ามีนี่เปล่ามีกระดาษอะไรหรือเปล่า
โอเคกระดาษจะซ่อนอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ปั่นไฟปั่นไฟ
ปั่นไฟปั่นไฟ
ว้า ยมีกระดาษไหม
เดดบาย เดดบายเดย์ไลท์เลยปั่นไฟเนี่ย
นั่นจิเพิ่งรู้ว่ามีเกมอื่นที่ปั่นไฟด้วย เขียวแล้ว
เฮ้ยสเลนเดอร์แมนตามพี่มา วงแตกวงแตกกด shift วิ่งได้กด shift วิ่งได้กด shift วิ่งได้
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยตกใจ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 
เมื่อกี้นะหน้าจอก็แบบเบลอๆด้วยอ่ะ
นั่นแหละแสดงว่า
ใช่สเลนเดอร์แมนโผล่มา
แล้วถ้าเกิดว่าเลือดเราลดเหลือศูนย์เนี่ยคือตาย
เฮ้ยมันตามมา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 
รินเดเลสเห็นเลือดด้านล่างปะคะ
เห็นทำไม
ที่มันเป็นคล้ายๆกับอันนั้นแหละถ้ามันเหลือศูนย์คือตาย
มันตามลิ้นมาตามลิ้นมา
จริงปะ หนีก่อน
พี่กิตตายแล้วเหรอ
อ๋อ
ยังยัง
แถบวิ่งนี่เอง
คนอยู่ไหน
คิดอยู่ไหนล่ะ
ทุกคนช่วยด้วยแกอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตกใจ
ตกใจเลยกัน
ตกใจเสียงเลน
เมื่อกี้ที่หันไปแล้วมันเบลออ่ะ
แสดงว่ามันอยู่ใกล้
มันแบบ ใช่ มันอยู่น่าจะหันไปเจอมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเข้าทางไหนอ่ะ โอ๊ยแต่ละแต่ละ
ว้า เฮ้ย เมื่อกี้ที่เห็นมันอ่ะ
ตกใจตกใจ
โอเคไฟครบแล้วไฟติดทุกทุกทุกดวงแล้ว
ไฟไม่ค่อยเกี่ยวอ่ะ
ก็ต้องหากระดาษใช่ไหม
ใช่ต้องหากระดาษ
ก็ก็ไฟติดก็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 ดีขึ้นนิดนึง
นิดนึง
ไม่แล้วสเลนเดอร์แมน มันจะไปที่ อ้าวเจอที่ไฟได้ไหมอ่ะ
สเลนเดอร์แมนจะมันจะเห็นเห็นชื่อเราเห็นเฮ้ยเห็นว่าเราอยู่ไหนครับ
ทำไมคนนี้นอนตายตรงนี้อ่ะ
เหลืออีกสามอัน
แสดงว่าสเลนเดอร์แมนต้องอยู่แถวๆนั้น
โอ๊ย
เหลืออีกสองอัน
นิน นินโดนจับโดนจับ
spacebar ใช่ไหม
โดนจับวะโดนจับอยู่
นี่ spacebar ก่อน ตาย
ตาย
เหลืออีกสอง
แล้วอ่ะ
เหลืออีกสองใบเหลืออีกสองใบ
เออ มันน่ากลัวมาก
สเลนเดอร์แมน
มันตามพี่กิตมันตามหลังพี่กิตนะ
เหลือกระดาษสองใบเอง
เฮ้ยมันไปดักหน้าพี่กิตมันไปดักหน้าพี่กิตกลับไปกลับ
โอ้ยจะตายอยู่แล้วโถ่เอ้ยแม่คุณเอ้ยพวกคุณรุนช่อง
น่ากลัวลิไม่กล้าส่องมันน่ากลัวมาก ไปดูเกรซก่อน โอเคเกรซหาต่อนะตอนนี้ เออ
พี่จะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาช่วยบอกให้
อยู่ไหนวะ
หลอนมากอ่ะ
เรียบร้อย
โอ๊ยไปแล้
ฉันจะฆ่าแก
ว
เอาตายจริงด้วยอ่ะ
อ่า
อ่า
อื
อ่า
มเหลืออีกคนนึงที่ผมผมไอ้นี่
จบ
ผมยุ่งเหยิง
ไม่น่ารอดเอาจริงไปแล้วดูท่าตายซะก่อนโอ้โหท่าตาย
ไปแล้วหงายท้อง ตาตายที่ขากับข้าง
ฉันตายต่อหน้าแกเลย
ตึมดึมดึมทึมทึมเขาไม่เจอเลย
ดูดิพี่เก็บได้สามใบเห็นว่าโอ้ดู
นั่นสิเขาปั่นไฟได้
เย
โอ้ปั่นไฟในเครื่องหนึ่ง
้
<laughs> ตั้งเครื่องหนึ่ง
โอเค <laughs> โอ้ยเก็ตไม่ได้สักอย่าง มาแล้ว
เราเป็นแน่เลยอะ
แล้วเหรอเนี่ย มันขึ้นว่าอะไรล่ะ
จริงอ่ะ
ไม่
สี
จริงอ่ะ
บอกอะ
อะไรสีอะไร ไม่บอกด้วย
มันสีขาวหรือสีแดง
มันดำมืดหรือมันบั๊กเนี่ยอ้าว เมื่อกี้มันน่าจะแบบบั๊กนะ
อืม
อีกแล้วเป็นคนอีกแล้ว
ของเกดไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะ
โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เย้
กระดาษได้ใบหนึ่งแล้ว
อยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกัน
ไม่เห็นเกสเลยอ่ะ
อยู่ไหนกันนะ
เป็นผีแน่เลยใช่ไหม
อยู่อยู่อยู่
ไม่ใช
อยู่บาง
่
อยู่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 บางแค
อยู่ข้างล่างอ่ะ
<laughs>
อยู่
อยู่บ้านแค่
เขาอยู่ข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างไหนอ่ะเขาเจอเครื่องปั่นไฟ
ใต้ดินเลยอ่ะ
โอเคมีคนปั่นแล้ว ใครอ่ะเกสเป็นใช่ไหม
กเกตอะไรเกตเป็น
ใช่ไหมใช่ไหมพี่กิต
เกตเป็นผี
ว้ายเขากลัวผี ไปสินายไปสิตรงไป
แกไม่ได้เป็นผี
แน่ใจนะ เกสอยากฆ่าเขา เขากลัวแล้ว
เขาไม่ได้ฆ่าใครเลย
แล้วนี่ก็อุตส่าห์มาใต้ดินนะเนี่ยมาหาเนี่ยกลับมาเจอผีจนได้อ่ะ คลิกไว้เหรอพี่กิตคลิกเหรอหรือ
คลิกเลยคลิกเลยครับคลิกเลยฮะ
ไปเปิดแปน
เฮ้ยอะไรไม่ได้เหรอ เฮ้ยเก็บหมดเก็บหมดเก็บหมดเหลือสองใบเหลือสองใบ
โอ๊ยทำไมยากนะคนเนี้ยเป็นผีเนี่ย
ไม่ไม่ยอมเราไม่ยอมไม่ยอมเราหันทางอื่น
เราไม่ยอมเราไม่ยอม
เราหันทางอื่นเราต้องหันทางอื่นเราต้องหันทางอื่น ไม่ไม่หันเข้ามุมหันเข้ามุม หันเข้ามุมหันเข้ามุม โอ้ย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 
ด่านนี้น่าจะยากนะ
อืมคนเป็นผีอะยาก
อืม
จะตายแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่กิตพี่กิตมาตรงนี้ เฮ้ยตายเลยอะโห
ลากมาตายหมด
เขาเป็นคนแรกที่ฆ่าได้ปะเนี่ย
เปล่าพี่
ไม่นะเออพี่กิตด้วย <laughs> ตอบ
ลากมาตายหมดเลย
นั่นจีลากมา
พี่กิตอะไรลากมา
นั่นสิลากมาหาเพื่อนๆตายหมดเลย โอ้โหดูท่าตายพี่กิต <laughs>
ออกจะน่ารัก
นอนคอม
โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วคนนี้หลุดแล้วอ่ะ
ตายกงตูดด้วยอุตส่าห์เก็บกระดาษตั้งหลายใบ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมเดินเข้าไปเดินไปเดินไปเดินไปหลังประตูหลังประตูหลังประตู
เราเอาเราเอาใจช่วยผีใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
สวัสดีครับไปแล้
ตาย
ว
เออนั่งกงตูดเลย
ที่เหลืออยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มีเชียร์ผีด้วยอะ
นั่นจีเชียร์ผีเฉยเลย
เลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
แต่อีกคนนึงไม่ได้หันหน้ามาหาเกส
กดเร็วมากเลยคนเนี้ย
อืม
นั่นจีเอ้า
ไปแล้ว
หลุดเหรอ
ตายตายตายโอ้ยมันจะตายอยู่แล้วอีกนิดเดียวเองเลือดสี่
นิดเดียวเองเนอะ
อ๋อติดสเลนเดอร์แมนติดสเลนเดอร์แมนออกไม่ได้ติดสเลนเดอร์แมน
นั่นสิเออ <laughs> เอ้ยเอ้ยอย่าฆ่าฉันนะ
ทำไมมันเดินไม่มันกดคิว ไม่ได้อะ
นี่
เจ้าสเลนเดอร์แมนอย่าฆ่าฉันนะ
พี่หนูไปไม่ได้อะหนูกดอะไรไม่ได้ตอนนี้งง
นั่นแหละนั่นแหละเดินเข้าไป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 เออ
สวัสดีครับ
เข้าไปข้างๆไปข้างๆตัวมันข้างๆตัวมัน
เย้ อะไรคนหนึ่งอยู่ไหนอ๋อเจอ
เหลือ
คนนึงเลือดเหลือ
แล้วเจอแล้ว
ผีเห
สี่สิบ
เจอแล้ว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 
ลือผีตาที่แล้วอ่ะ เหลือผีตาที่แล้วที่เล่นเป็นผีไง
เฮ้ยมันเจอกระดาษแล้ว
คนนี้
อ้ายไม่ได้นะอย่าเจอนะ
นั่นนั่นสิเฮลมี
เหลือใบเดียวเหลือใบเดียว
ไหนอะเรา มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เอาเกมไม่เห็นเหรอไม่ขึ้นเหรอ
ตรงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
มันอยู่ไหน
ใช้จีได้กดจีได้ไหม
มันอยู่ไหน
เฮ้ย
จริงช่างตกใจแทน
อีจักตกใจ
นั่นสิ นี่กำลังส่องผู้ชายคนนี้อยู่ๆเกตโผล่มาเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยต่อหน้าโอ้ยโอ้ยมาดักพอดีเลยอะ ดักหน้ากระดาษพอดีเลยอะ
เอ้ยนั่นสินั่นกระดาษอ่ะ
โอ้ยยังไงเกือบแพ้แล้วเนี่ย
นั่นสิ
โอ
เย้พี่ลิ้งชนะโอ้โห
ดักพอดีเลยอะ
เกือบแล้วใช่
ตรงนี้เลยเออใช่ อีกแค่อันเดียวเองเนาะกระดาษอ่ะ อ๋อ เย้
โอ้โห
คนแรกที่เกตฆ่าคือพี่กิตกับลิน
<laughs> พี่กิตอะลากมา
ใช่พี่กิตเป็นคนลากไว้ตรงนั้นโอ้โหคนเต็มเลยเดินไปลากไว้
โอ้ยลินเป็นไร
เป็นคนอีกแล้ว <laughs> อย่าบอกนะว่าพี่กิตเป็น
ว่าพี่เป็น citizen
อันนั้นนั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเราเดินมองไม่เจอพี่กิตพี่กิตก็เป็นอ่ะ ไม่เจอลินลิน
อืม
เฮ้ย
ก็เป็นอ่ะ
อันนั้นนั่นน่ะ
ริน จังอยู่ไหน เกเจอลินแล้ววะลินออกมาจากในนั้นด่วน
นี่ไง ทำไมเขาไม่อยู่ในนี้อ่ะ
เร็วๆลินกระโดดออกมาแล้ว <laughs> เห็นเขาไหมมานี่เร็ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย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 
พี่ปั่นไฟเอ้ย
พี่กิตเป็นพี่กิตเป็น
บ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่พี่ปั่นไฟอยู่
กิตเจอเลยพี่กิตเป็นว้
ไหน
ป้าก็อยู่ข้างหลังนี่ไงโถ่เอ้ย
เด็กเก้นั่นแหละตายคนแรกอีกแล้ว
เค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  เลเก้
น่าสงสาร
มีแต่คนอื่นมันคนอื่นไม่หาของเลยอะมันแบบว่ายืนอัดมุมอย่างเดียวเลย
อืม กลัวกลัวโดนไอ้นี่ไงโดนเจอ
คงจะผ่านแล้วพ่อคุณ
นั่นสิ เราต้องช่วยกันนะ เฮ้ย
มันมา มันมา
โอเคพี่ปั่นไฟเครื่องสองแล้วครับ
พี่ช่วยกันด้วยมาหาเกสมันมาหาเก
เพชรอยู่ไหน
ส
โอเคเปิดไฟแล้ว
เออตาย
หงายท้อง
พี่กิตตายเหรอ
เห็นสเลนเดอร์แมนไกลๆแล้วตายอ่ะ
เฮ้ยด่านนี้โหดอ่ะ เพราะมันโล่งไง
เออมันโล่งเกินไปแล้วคราวนี้สเลนเดอร์แมนอยู่ไกลๆแล้วก็ตาย
โอ้โหท่า
เจอกระดาษอีกอันหนึ่งแล้วทุกคน
ท่าตายพี่กิต
เร็วๆเลยเลยไปนึงเลยเอ้ยสเลนเดอร์แมนข้างหลังเกตอย่าหันหลังอย่าหันหลังอย่าหันหลัง
อีกใบเดียว โอ๊ยตบตาอันใจยาฉันหมดแล้วเหลือสิบวิสิบวิอ้ายฉันหมดแล้วฉันหมดแล้วอย่าตามฉันมาเลยอ้าย
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้ว ทำไมมันมี
นินนิน spacebar spacebar รัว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 เลย
พี่กิตทำไมมันไม่ให้กด spacebar เลยอ่ะจู่ๆก็ตายเลย
เอาแสดงว่าลิ้นเลือดเหลือน้อยเหรอข้างหลังหลังข้างหลังเกตอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันหลังหันหลังหลังไปหันหลังหันหลังไปหันหลังไปที่กระดาษอยู่ข้างหลัง
ยังไงอะ
นั่นสิ
ไอ้บ้า
หนีหนี
กระดาษกระดาษอยู่ข้างหลังโอ้ยกระดาษอยู่ข้างหลัง
โอ้ยแค่อันเดียวกระดาษแค่อันเดียวที่เหลืออีกสองคนที่อยู่นะก็ เอ เอฟ เค ซะเกิน
เออดี
เออ
นั่นสิ ทำไมเขา
เขาไม่ขยับเลย
ก็ว่าทำไมเขาไม่ขยับเลยอ่ะ อืม
เราจะผ่านไหมอ่ะ
สงสัยไปกินข้าวมั้ง
<laughs> ดูดิดูดิ ดูคนที่ชื่อมิสเตอร์ฟ็อกดิดูสเลนเดอร์
<laughs>
อืม
แมน เอ๊ะฉันจะทำยังไงกับอีนี่ดีนะสเลนเดอร์แมนมันคงคิดเอ๊ะกูจะทำยังไงกับมันดีนะ
ยืนมองหน้าอย่างนี้เลย ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเกตเดียวยังงงงงงอ่ะอุ้ย นี่ปั่นไฟสองเก็บกระดาษได้สามโหด
อ่าฮะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs>
เกตก็ด้วยดูดิเกตปั่นไฟหนึ่งเก็บกระดาษสองนะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ
อืม skin นายแน่มากว่ะ
จุ๊บจุ๊บ
โอ้
skin นายโคตรเท่เลยอ่ะ
ย
ฮ่าฮ่า
เฮ้เฮ้เฮ้